วันนี้พี่ฉิมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ
ผมตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร <laughs> ผมรู้แต่ว่ามันมีชื่อว่า
Kingston Mobilelite
Mobile Lite นะไม่ใช่ Mobile Life นะ
Mobile Lite ที่แปลว่าเบา
อืม
มันคืออะไรเนี่ยก็น่าเห็นใจพี่ฉิมอยู่พอสมควรที่จะต้องหาคำจำกัดความของมันแต่หาไม่ได้ คือมันเนี่ยเป็นแบบลูกผสมทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆความสะดวกความอะไรก็ตามทีที่ถ้าไม่มีอะไรไอ้นี่มีอย่างเงี้ย
มันมันก็เลยทำให้ผมไม่รู้จะหาคำจำกัดความอะไรนะแต่ว่าผมรู้ว่าผมจะเอามันไปใช้ในฟังก์ชันหลักอะไรบ้าง
ก็เข้าใจคนดูคนที่เขาเห็นสินค้าเราบนเว็บครั้งแรกก็เข้าใจว่าจะซื้อดีไหมอืมมันอะไรกันแน่อืมอย่าเพิ่งซื้อเลยเก็บไว้ก่อนอ่ะเราก็บอกว่าอย่าเพิ่งซื้อดูวิดีโอเราก่อนแล้วค่อยซื้อแล้วกันถ้าสมมติดูวิดีโอแล้วเข้าใจก็ค่อยไปซื้อ
อืม มันคืออะไร ครับ
นะตามนั้น
ตามนั้น
ทีนี้ในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันเราจะเรียกมันว่าอะไรดีเราก็มาไล่กันทีละฟังก์ชันของมันละกันคุณมันก็จะได้เข้าใจไปในคราเดียวอะ
ก็เผื่อคุณแบบฟังก์ชันไหนโดนคุณก็เรียกมันว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน
ก็ซื้อ <laughs> ใช่
สำหรับผมผมมีฟังก์ชันหนึ่งที่มันโดนนั่นก็คือฟังก์ชันในการแชร์ไฟล์อ่ะโอเคผมใช้ไอ้ตัวนี้ทำอะไรเป็นเรื่องหลักที่ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นเรื่องหลักเหมาะสำหรับนักถ่ายภาพอย่างเราๆนั่นก็คือทำให้เราสามารถจะใช้กล้องที่ไม่มี
อืม
Wi-Fi ถ่ายรูปแล้วเนี่ยสามารถจะอัพรูปขึ้นบนเฟซหรือ ไอ จี ได้ อันนี้คือ main function ที่ผมรู้สึกว่าเออเหมาะกับนักถ่ายรูปสมมติว่าคุณมีกล้องที่มันไม่มี Wi-Fi นะซึ่งกล้องทุกวันนี้มันก็มีทั้งชุดที่มีกลุ่มที่มี Wi-Fi แล้วก็กล้องที่เก่านิดนึงก็อาจจะไม่มี Wi-Fi มาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็อยากถ่ายแล้วแชร์เลยอ่ะจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย
อย่างแบบ ห้า ดี Mark ทรี อย่างเงี้ยอ่ะไม่มี
อ่า ห้า ดี Mark ทรี หรือ
เจ็ดร้อย ดี
เจ็ดร้อย ดี ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ร้อย ดี เอายี่ห้ออื่นเราไม่รู้นะ
อืมเอาว่าอันอันที่ไม่มีแล้วกันแต่พอบอกว่าแชร์ไฟล์เนี่ยเอาภาพเนี่ยเข้ามือถือและอัพขึ้น Facebook เนี่ยเขาก็จะเกิดคำถามว่าพี่ผมจำได้พี่เคยรีวิวการ์ดอยู่การ์ดหนึ่งนะ
การ์ด FlashAir
เออมันก็แชร์ไฟล์ได้นี่ก็ไปใช้
ก็ใช้อันนั้นได้
FlashAir ได้นี่หว่าใช่ไหมทำไมต้องมาใช้ไอ้กล่องใหญ่โตแบบนี้ก็นั่นน่ะสิคือ
พันอย่างนี้
FlashAir เนี่ยนะมันมีสูงสุดอยู่ที่กี่กี่กิกฮะ
สามสิบสอง
สามสิบสองกิกอันนี้คือสูงสุดของมันแล้ว แล้วความเร็วเนี่ยก็มีจำกัดก็คืออยู่แค่เท่าที่ FlashAir มันมีให้ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นขีดจำกัดของการใช้งาน FlashAir FlashAir มันใส่ฟังก์ชัน Wi-Fi เข้าไปในตัว SD card ถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากใช้ SD card ที่มีความเร็วสูงความจุสูงสมมตินะมันก็ไม่มี Wi-Fi ให้ใช้ถูกไหม
อย่างสมมติเราอยากจะใช้ SanDisk Transfer Rate สูงสูง
เออหรืออยากใช้ Kingston ตัวท็อปอ่าไม่มีฟังก์ชัน Wi-Fi ในนั้น แล้วทำยังไงถึงจะแชร์ไฟล์ได้แบบ FlashAir คำตอบก็คือใช้ไอ้ตัวนี้ก็สามารถที่จะแชร์ไฟล์ได้ วิธีทำทำยังไง พอถ่ายภาพเสร็จเราก็เอา SD card ออกมาจากกล้องแล้วเสียบเข้าไปในนี้ แล้วเอามือถือเนี่ย connect Wi-Fi เข้าไปไอ้ตัวนี้ แล้วก็เปิดแอป Mobile Life แล้วก็ไป copy ภาพลงมาอ่าแค่นี้ก็จะคล้ายๆ FlashAir แล้ว
นี่คือทำผ่านมือถือ
แล้วก็เอาไฟล์นั้นน่ะไปอัพขึ้น Facebook ไอ จี อะไรก็ว่ากันไป ก็คือใช้งานมาในลักษณะแบบนี้ อย่างตอนนี้ในกล้อง Fuji ผมเนี่ยผมก็มี sd card อยู่ สมมุติว่ามันเป็นกล้องที่ไม่มี Wi-Fi ผมก็จะถอด sd card ออกมาอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ผมเลือกใช้ sd card ของ Apacer สามสิบสอง กิก ซึ่งถูกมาก มันจ่ายถูกได้ไง เห็นไหมอันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องมี Wi-Fi ผมก็สามารถจะใช้ได้ ผมก็เปิดสวิตช์ไอ้นี่ขึ้นมา เปิดสวิตช์มันขึ้นมา แล้วผมก็เสียบ sd card เข้าไป แค่นี้เอง ตอนนี้ไอ้ตัวนี้พร้อมแล้ว เดี๋ยวมาดูแอปที่เครื่อง iPhone กัน
อ่า อันเนี้ยก็เป็นแอปตัวนี้นะ
มันชื่อว่า Mobilelite อะแหละ
อ่า แอปตัวเนี้ยก็คือไปโหลดมาจาก App Store นะ ถ้าเป็น Android ก็ Play Store อันนี้ของก้าเป็น iPhone
ทีนี้เวลาที่เข้าไปเนี่ย คุณลองเข้าไปใน App Store ให้ดูหน่อยดิ แล้วคุณก็ search คำว่า Mobilelite
เนี่ย
ประเด็นคือคุณจะเจอ สอง ตัว ซึ่งผมงงมาก โอเคนะ อันนี้ต้องเคลียร์ก่อน อันนี้คือพี่ก้าวเขาโหลดอันนี้มาใช้ แต่บน Android ผมโหลดอันนี้มาใช้ จริงๆ ผมโหลดมาใช้ สอง ตัวแหละ มันไม่ต่างกันเดี๋ยววันนี้ลองให้ดูตัวสีแดงก่อนแล้วกัน Mobilelite Wireless มันมี
อืม อืม
Kingston Mobilelite กับ Mobilelite Wireless ก็ใช้ได้ทั้งคู่แหละนะ เพียงแต่คุณต้องลองไปหาความต่างกัน
อืม
ผมก็ลองเล่นทั้ง สอง ตัว ผมลองเล่นสีน้ำเงิน
อันไหนดี
พี่ก้าวลองเล่นสีแดง ก็มันก็ใช้ Transfer File อ่ะ
อ่ะ กดเปิดขึ้นมานะ
เปิดขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้
Mobilelite
ซึ่งก่อนจะเปิดขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อน
ก็ก็จะไปเปิดเข้าไปที่ Setting Wi-Fi แล้วก็ต้องเลือกอันนี้
ครับ
เอ็ม แอล ดับเบิลยู จี สาม
อ่า ก็ดันเจออยู่สองตัวอีกก็เลือกมาสักตัวแล้วกัน
มันมี ห้าจี กับไม่ห้านะ
ก็ไม่รู้ว่าผมเลือกตัวเนี้ย
เรียบร้อยละ
เรียบร้อย Connect แล้ว
ถึง
เปิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วคุณก็ไปที่
File Explorer หรือ Camera Raw
File Explorer
อ่า เอส ดี โผล่ขึ้นมาแล้ว ก็จิ้มเข้าไป
โอเค เราก็จะเห็นไฟล์ในเครื่อง เราก็เลือกออกมา Fuji แล้วก็เลือกไฟล์ JPEG ออกมา บอกก่อนใน iPhone เนี่ยเอาไฟล์ RAW ออกมาเนี่ย มันเอาไปทำอะไรไม่ได้ มันมันเหมือนเซฟเข้าไปไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะ Camera Roll ไม่เห็น แต่คุณต้องใช้เป็น JPEG เพราะงั้นผมจะถ่ายเป็น
อืม
RAW JPEG เนี่ยคุณก็เลือกกดตรงนี้นะ แล้วก็ติ๊กเลือก ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเงี้ย
คุณเอาสามรูปนี้
อ่าเอาสามรูปนี้คุณก็กดดาวน์โหลด แล้วคุณก็กดปุ่มนี้ Share to Camera Roll กดโอเค ปึ้ง มันก็จะ Copy ไป โอเค แล้วคุณก็ไปดูใน Camera Roll
นี่ไง
อันนี้ก็คือรูปที่เลือกเข้ามา
สามรูปนี้นี่คือรูปที่เลือก
อืม
มาละอืม
อืมก็เป็น JPEG เลือกเข้ามา อันนี้เราก็เห็นแล้วว่าเราสามารถจะ transfer ภาพที่เป็น JPEG เนี่ยเข้าไปใน Camera Roll ได้ หลังจากนั้นคุณก็เอาไป process ต่อก็ได้ หรือว่าเอาไปอัพเลยก็ได้ก็แล้วแต่
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ถ้าในเมื่อตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาเมมใช่ไหม sd card มาเสียบ แล้วก็เหมือนกับส่งไฟล์ไปไหนก็ได้ก้าวมองถึงเรื่อง external hard disk ถ้าสมมติว่าก้าวมี external hard disk อยู่แบบของก้าวแบบหนึ่งเทราอะสมมติ เวลาเราไปต่างประเทศแล้วเราไปถ่ายรูปมาเยอะอย่างครูเนี่ยกดรัวมาเป็นพันรูปอย่างเงี้ยแล้วแบบในแต่ละวันน่ะอยากจะเอารูปลงไว้อะเพราะเรา
ถ่าย RAW ด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเอาเราถ่าย raw JPEG เลยไงเราเป็นแบบพวก insecure นึกออกปะเราแบบเราอยากจะเก็บภาพเรากลัวภาพหายอะหรือว่าเมมมีปัญหาหรืออะไรก็ตามที่เราคาดไม่ถึงอะเราก็อยากจะเอาไฟล์ออกมาก่อนอะเราก็สามารถ
อืม เอามา backup เก็บใช่ไหม
ใช่เราสามารถทำได้มาผ่านในตัวเนี้ย
ทำได้นะ
ทำได้ใช่ไหม
เมื่อกี้คุณก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าคุณสามารถจะอ่าน sd card ได้ ทีนี้ที่ตัว Mobilelite เนี่ยมันก็มีช่องอีกช่องนึง นั่นก็คือช่อง ยู เอส บี ช่องนี้เป็นช่อง ยู เอส บี ของมัน ทีนี้ผมมี hard disk หนึ่งเทราอยู่ ซึ่งผมก็จะทำการเสียบมันเข้าไปตรงนี้
เสียบยูเอสบี เข้าไปที่ช่อง
ใช่ เป็นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวคุณลองเปิดแอปให้ดูว่ามันเห็น hard disk ไหม ถ้าเห็นผมจะให้คุณลอง backup ลงไป อ่า ผมก็จะกด อันนี้เชื่อมอยู่แล้วใช่ไหม
น่ะเชื่อมอยู่
เชื่อมอยู่ อ่า ผมกดไปที่แอปมัน เช็คดูว่ามันเชื่อมจริงนะ SD card เห็นจริง แล้วก็โผล่อันนี้ขึ้นมาฮะ ยู เอส บี อันนี้ แล้วผมก็ access เข้าไปใน hard disk external ผมได้ นี่ access เข้าไปได้แล้ว ทีนี้ผมจะทำยังไง ผมก็เข้าไปที่ SD card แล้วผมก็เข้าไปที่รูป นี่ผมกดตรงนี้เป็นการเลือกทั้งหมด เสร็จแล้วผมก็เลือก copy ตรงนี้ฮะ แล้วมันก็ถามว่าจะไปใส่ตรงไหน copy to อะไร ผมก็บอกว่าไปที่ ยู เอส บี drive ซึ่งเป็น hard disk external หนึ่ง เทราที่ผมเสียบไว้
อ่ะอันเนี้ยโฟลเดอร์พวกนี้คือโฟลเดอร์ที่อยู่ใน external hard disk ของเรานะอืม
hard disk อ่า ผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ บอกว่าชื่อว่า backup day one
day one สมมติเราไปเที่ยวไง
อ่า day หนึ่ง
day one
day one เรียบร้อย กด save ปึ้ง
save
ผมกดเข้าไปที่ day one แล้วกดโอเค
ให้ให้ดูตรงนี้มันมีลูกศรหมุนอยู่อะเมื่อกี้
อืม ตรงนี้มันก็จะทำการ backup ข้อมูลเข้าไปสู่
อ่านี่นี่ก็หมุน
hard disk external ของเรา ซึ่งไฟที่ hard disk ก็แวบๆอยู่ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้เป็นตัวที่บอกว่าเนี่ยมันกำลัง copy ไปทั้งหมดเท่าไหร่ยังไง เราก็ปล่อยให้มันทำงานไป
อ่าแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะถ้ามันแบบมันรูปมันเยอะเนี่ยสังเกตดูที่ฮาร์ดดิสก์ตรงนี้
อืม
ไฟมันแวบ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 
อืม อันนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันสามารถจะเป็น backup solution ได้
ใช่
เวลาที่มี external hard disk ไป
ซึ่งอันเนี้ยก็มีความรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับคนไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าแม้แต่เราเองที่เราภาพของเราหรือว่าวิดีโอของเรามีความสำคัญที่มันจะหายไม่ได้อะเพราะเราต้องเอามาใช้งานต่อถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ว่าเออตัวเนี้ยมัน
อืม
work มากเพราะว่าบางทีเราก็แบบคือคือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนจะมีไอ้ตัวนี้เข้ามาใช่ไหมเราก็โกยเมมกันเป็นกำที่เราจะต้องหอบไปเมืองนอก
ครั้งนั้นตอนไปฮ่องกงผมเอาโน้ตบุ๊กไปด้วย
การแบกโน้ตบุ๊กไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทรมานนะ
มันหนัก
มันหนักอะโอเคถึงแม้เราจะทิ้งไว้ที่โรงแรมก็ตามทีเหอะแต่แบบขาไปขากลับอะเราก็กลับรถไฟฟ้ากันแล้วก็เห็นอยู่ถูกไหม
ก็อยากสบายสบาย
มัน มันเออเราก็อยากสบายเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออเราก็ไม่ต้องโกยเมมไปเป็นกำๆขนาดนั้นก็ได้เราก็อะพกตัว
อืม
Mobilelite ตัวนึงแล้วเราก็เอา external hard disk ซึ่งบางขนาดนี้เองอะ
อืม
ไปแค่เนี้ยมันก็ก้าวรู้สึกว่าเราเราสามารถประหยัดที่ประหยัดแรงไปได้ตั้งเยอะก้าวก้าวเห็นประโยชน์อันนี้มากกว่าการแชร์ไฟล์เพราะว่ากล้องหลายรุ่นมันมี
ไม่แต่คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันมันในกล้องรุ่นที่ไม่มีเนี่ยเขาก็สามารถจะใช้ตัวนี้แชร์ไฟล์ได้
ใช่อะทีนี้มันก็เลยกลายว่าตัวเนี้ยมีสองฟังก์ชันแล้วนะที่มันมีประโยชน์อ่ะ
อืม อันนี้ backup เข้าฮาร์ดดิสก์
ก็คือแชร์ไฟล์แล้วก็เออ backup เข้าฮาร์ดดิสก์
แต่ว่าสเปคเขาก็มีบอกเอาไว้ด้วยนะจะ
ข้อจำกัดนิดนึงละกันสำหรับการใช้กับ
ข้อจำกัด
external hard disk
เขาบอกว่าใช้ได้กับ external hard disk หนึ่งเทราไบต์ที่มีรอบหมุนของ hard disk ไม่เกิน ห้าพันสี่ร้อย รอบ
ซึ่งในตัว external เองก็จะมีสเปคตรงนี้บอกอยู่ ก็ให้ไปลองดูแล้วกันว่า
ใช่
external ของตัวเองเนี่ยมันกี่รอบถูกไหมอันนี้ต้อง ห้าพันสี่ร้อย ต้องไม่เกินห้าพันสี่ร้อย
อืม
เอางี้
ใช่ ซึ่งอันนี้ผมใช้ Western Digital My Passport Ultra หนึ่งเทรา
อ่ กี่รอบเนี่ย
นะก็คง ห้าพันสี่ร้อย แหละไม่งั้นมันคงเสียบไม่ได้หรอกทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าเออไอ้เมื่อกี้ที่ Copy ไว้อะถ้าสมมติเราปิดหน้าจอตั้ง Copy แล้วปิดหน้าจอไปเลยเนี่ยได้ไหม
ปิดหน้าจอมือถือนะ
เออมันจะ Copy ไปได้ไหมคำตอบก็คือ Copy ได้
ก็คือตั้งทิ้งเอาไว้เลยก็ได้
เออแล้วปิดหน้าจอไปประหยัดแบตหรือจะตั้งชาร์จไปก็ได้
ก็คือเหมือนกับแบบว่าไปเที่ยวใช่ไหมเอานี้ทิ้งไว้ที่โรงแรม
อืม
นะแล้วในหนึ่งวันก่อนเรานอนเราชาร์จชาร์จอะไรเราก็เอาเนี้ยถ่ายไว้แล้วเราก็ไปอาบน้ำอาบท่าออกมาก็คงก๊อปปี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็แล้วแต่ขนาดไฟล์อ่าว่ายังไงมันก็คือความเร็วของ ยู เอส บี อ่ะ ยู เอส บี สอง นะอันเนี้ยแล้วก็การ read card อะไรพวกนี้ด้วยหลายๆอย่างมันรวมกันว่าคุณจะใช้ความเร็วเท่าไหร่อันนี้ต้องบอกไว้ว่ามันก็เป็น solution ที่ผมคิดว่าเออมันน่าจะมีประโยชน์คือผมลองไปดูราคา SD card สองร้อยห้าสิบหก กิกกับราคาของ hard disk หนึ่งเทราราคามันก็ถ้าสมมติว่าจะซื้อ SD card ให้ได้เท่ากับหนึ่งเทราเนี่ยคงต้องใช้ตังค์มากกว่าการไปซื้อ hard disk หนึ่งเทราเลยอะไรประมาณนั้นผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอันนี้ก็ก็กำลังคิดว่ามันมันจะช่วยไหมนะเราอาจจะพก SD card เนี่ยไม่ต้องเยอะแล้วก็พอสิ้นวันเนี่ยเราก็ copy ไฟล์เนี่ยเอามาเก็บไว้ใน hard disk external หนึ่งเทรานี้ดีไหมทำให้ไม่ต้องแบบเอา SD card ไปเยอะเสร็จแล้วก็พอ copy เสร็จก็ format SD card ทิ้งเออ
แล้วก็ไปใช้วันถัดไป
อันนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นอีก solution หนึ่งนะ
ก็คือสองฟังก์ชันละ
คราวนี้มีสองฟังก์ชันแล้วคุณรู้ไหมมันมีฟังก์ชันอะไรอีกฟังก์ชันที่มันใช้งานได้อีกอันหนึ่งก็คือการดูวิดีโอผ่านตัว Mobilelite
ดูวิดีโอผ่าน Mobilelite ทำไม
ดูวิดีโอผ่าน Mobilelite คืออย่างนี้เวลาที่ผมตัดวิดีโอเสร็จเนี่ยผมจะต้องส่งให้พี่ก้าวตรวจก่อนแต่ถ้าไม่ตรวจเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดถูกไหมอย่างเช่นคลิปอะไรนะ
ใช่ dark แต่สดใสเนี่ยลืมใส่เพลง
Lightroom Dark ที่สดใสเนี่ย
แต่ก้าวไม่ได้ตรวจไง
ไม่ได้ตรวจไงก็เลยแบบมีการหลงหลงลืมลืมบ้างอันนั้น
ใช่แต่ว่าที่ผ่านมาจะตรวจทุกครั้งหลายๆคลิปของของ I Love อะเนาะก่อนจะอัพขึ้นไปก็จะตรวจเป็นเหมือนเป็น final อะ
บางทีคือคุณอยากจะตรวจวิดีโอเนี่ยตอนที่อยู่ในรถรถติดๆหรือตอนไปฟิตเนสอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ ด้วยความที่ไม่ค่อยได้อยู่
อ่าผมก็เลยบอกเอ้ยพี่ก้าวคุณก็ก๊อปไฟล์วิดีโอเนี่ยใส่ไปใน iPhone สิเออก็จบนี่ก๊อปไปก็ใส่เข้าไป
ก๊อปเออ ก๊อปไม่ได้ไง
ประเด็นก็คือพี่ก้าวบอก iPhone มันก๊อปไฟล์วิดีโอลงไปไม่ได้
เอา iPhone ก้าวพูดเฉพาะ iPhone แล้วกันนะ iPhone เนี่ยก้าวไม่สามารถเอาไฟล์อะไรเข้าไปในเครื่องได้อะนอกจากเป็นไฟล์ที่เราซื้อมาหรือการที่เราถ่ายรูปแล้วก็ transfer มาลงอย่างเงี้ยมันก็ยังโอเคไงแต่ไอ้วิดีโอเนี่ยไม่เคยเอาลงได้อะก้าวทำไม่ได้
ซึ่งก็เป็นปัญหาชีวิตกับพี่ก้าว
ก็มีไอ้นี่เข้ามาตัว Mobilelite เข้ามาช่วยชีวิตให้เราตรวจไฟล์ในรถได้
เออ อันนี้ผมก็สามารถที่จะใส่วิดีโอไปใน external hard disk ไอตัวหนึ่งเทราเนี่ยหรือว่าใส่วิดีโอเข้าไปในไอตัว SD card ก็ยังได้แล้วก็ play วิดีโอผ่านแอป Mobile Lite เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า
ใช่ ผ่านแอป Mobile Lite
ผมก็กดไปที่ Mobile Lite เข้ามาตรง ยู เอส บี แล้วก็มา เลือกตรงวิดีโอ ที่จะตรวจ แล้วผมก็เลือกวิดีโอขึ้นมาปึ๊บ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้
รู้สึกตื่นเต้นจังเลย
แล้วก็มีความพร้อมมากขึ้นกว่าทริปอื่นๆ โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปสู่สุวรรณภูมิ
อ่ะ อืม
แล้วก็สิ่งแรกที่เราจะทำคือต้องไปเช็คอิน แล้วก็รับเครื่อง Wi-Fi
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่สุวรรณภูมิ
อ่ะ อันนี้ก็คือฟีเจอร์ในการเล่นวิดีโอผ่านฮาร์ดดิสก์
ด้วยการใช้ Mobilelite
พวกเราสามคนเนี่ยลอง
Access
access พร้อมกันแล้วก็ play ไฟล์ไฟล์เดียวกัน
แล้วก็ แต่ว่าคนละมือถือกันนะก้าวของก้าวพี่บอมของพี่บอมครูของครู
คืออยากรู้ performance มันนั่นแหละ
หรือว่ามันกระตุกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ที่ดูก็ไม่กระตุกเลย
อ่า
ดูได้ smooth ดูได้ปกติเลยอะ
ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็น solution ที่เข้ามาแก้ไขปัญหาในเรื่องของพวกที่ใช้ iPhone และไม่สามารถที่จะ
เอาวิดีโอเข้าไปในเครื่องมือถือเราได้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่สะดวกดีก้าวก็รู้สึกชอบฟีเจอร์นี้เหมือนกัน
เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์อะไรบ้างเนี่ยตอนนี้แชร์ไฟล์
แชร์แชร์ไฟล์เพื่อที่จะอัพขึ้นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเป็น backup ไฟล์ได้
backup
ดูวิดีโอผ่านมันได้ <laughs> มาอีกฟีเจอร์ดีกว่าคุณ
มันมีช่องนี้อยู่อะครับ ช่องเสียบสายแลนนะ
คุณก็เลยเห็นประโยชน์ของมันยังไงอะ
คือตอนแรกผมสงสัยมันจะมีไปทำไมเนี่ย มันชักจะไปกันใหญ่แล้ว
เรารู้สึกว่าเขาคงทำตลาดยากเหมือนกันนะคุณ เพราะว่ามันทำได้หลายอย่างมาก
ว่าใช่ มันคืออะไร ทีนี้เอาไว้เสียบทำไมสายแลน ในกรณีที่เราไปโรงแรม แล้วเขาไม่ได้มี Wi-Fi ให้ แต่เขามีสายแลนให้ ซึ่งอินเทอร์เน็ตอยู่ในสายแลน
อ๋อ
เราก็สามารถจะเสียบสายแลนนั้นเนี่ยเข้าไปที่เนี่ย
เข้าไป
แล้วก็เอามือถือเนี่ย connect เข้ามาที่นี่แล้วก็เล่นเน็ตได้
ก็เล่นเน็ตได้ใช่ เพราะว่ามือถือเราไม่มีช่องเสียบสายแลน
จะลองดูไหมเดี๋ยวทำให้ดู
<laughs> ลอง
อันนี้คือสายแลนที่มีอินเทอร์เน็ตอยู่แน่นอน
อันนี้คือเราก็เห็นกันตามโรงแรมนะ
คุณลองไม่เชื่อมเน็ตเลย คุณลองตัดออกจากแลนดิ คุณลองเชื่อมมาที่นี่เลย
เชื่อมแล้วนะ เราจะลองเข้าอินเทอร์เน็ต
ตอนนี้เราหันมาใช้ iPad Cool แล้ว
iPad Cool เนี่ยไม่มีซิม เวลาใช้อินเทอร์เน็ตก็คือ Join Net Office ทีนี้เราจะตัดการเชื่อมอินเทอร์เน็ต
ด้วยการมาจอยที่ไอตัว Mobile Lite ผลก็คือเป็นอย่างนี้ฮะลองเข้าดู
มาจอยที่ตัวนี้แทน ผลก็คือเป็นอย่างนี้
อันเนี้ยเชื่อมกับไอตัว Mobile Lite อยู่แล้ว
อ่าก้าว search I love to go
กด Go ปึ้งเข้าไม่ได้ อ่า ตรง setting เนี่ยก็คือเชื่อมไอตัว Mobile Lite อยู่ ทีนี้มันบอก no internet connect นะ เดี๋ยวผมจะลองเสียบเข้าไปดู ตรงนี้ เสียบไปแล้วนะฮะ
ตรงเนี้ยตอนแรกมันขึ้นว่า no internet connection น่ะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันหายไปละ แล้วก็เป็น security recommendation แทน แสดงว่ามันต้องเข้าเน็ตได้แล้วสิอย่างเงี้ย
ลอง test เลย
งั้นก้าวลอง test ดูนะ
จากหน้าเดิมนะฮะ
อ่ะอ่ะ
I love to go อ่ะ กดไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยเข้าได้
เข้าได้แล้ว
กระเป๋ากันกระแทก
อ่ะ มาดูกลับมาดู setting นะว่ามันมันอยู่ที่ไหนอยู่ตอนเนี้ย มันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังเป็นไอตัวนี้อยู่นะฮะ เป็น Mobile Lite
ก็ถือว่าสามารถจอยเน็ตได้
โอเค ก็เห็นแล้วว่ามันสามารถจะทำให้เอาสายแลนไปเสียบ แล้วก็สามารถจะจอยอินเทอร์เน็ตได้ ทำให้อุปกรณ์เราเข้าเน็ตได้
กี่ฟังก์ชันแล้วนะ หนึ่งแชร์ไฟล์ได้
แชร์ไฟล์
สอง เป็น backup ได้ สาม ดูวิดีโอได้ สี่ เอาสายแลนมาเสียบเข้าอินเทอร์เน็ตได้ ถัดมาดีกว่า ยังไม่หมดแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ มันยังมีฟีเจอร์อีกอันหนึ่ง ซึ่งมันเป็น power bank ได้
นะเอาเข้าไป <laughs> จะทำอะไรได้นักหนาเนี่ยดูซิเนี่ยอ่ะเนี่ยมีช่องเสียบสายแลนมีที่เสียบการ์ดมีที่เสียบ ยู เอส บี อันที่เสียบไอเนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ชาร์จตัวมันเอง
เอาชาร์จโอเค
ก็ไอช่อง
อ่ะ
ยู เอส บี เนี่ยแหละ ถ้าสมมุติว่าคุณเอาไอตัวสายที่เอาไว้ชาร์จกับโทรศัพท์เนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ย
อ่ะสมมุติว่าชาร์จ iPhone เอาสาย
นะ
iPhone มาสิ
เอามาจัดมาคุณก็เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี นี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาสิ
อ่ะพี่ก้าวเสียบสายเข้าไปเลยนี่นี่ตรงนี้ ปึ้งเรียบร้อย กรุณาดูตรงนี้ครับ มันกำลังชาร์จอยู่ครับ
ชาร์จ
เห็นไหมฮะ คือมันเป็น power bank ได้อีก ด้วย
power bank ได้อ่ะทีนี้
ฟีเจอร์เยอะ
พูดถึงข้อจำกัดนิดนึงของการเป็น power bank
อันนี้ต้องพูดกันตรงๆ ตอนแรกผมก็โอ้โหอะไรมันทำได้เยอะขนาดนี้
อืม
แต่ทุกอย่างมีข้อจำกัด ผมลองใช้มาหลายรอบแล้วให้เป็น power bank ตอนนั้นใช้ Samsung Note สาม แอล ที อี แบตความจุ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์อาว ผมใช้ Samsung ไปจนถึงเอ่อเหลือประมาณอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้ใช้เลย ไฟมาเต็มๆเลย แล้วผมก็อยากรู้ว่าเนี่ยมันชาร์จได้กี่รอบ ปรากฏว่ามันชาร์จได้ไม่ถึงรอบซะทีเดียว
ก็เกือบเกือบเต็มแต่ก็ไม่เต็ม
เกือบเต็มมันชาร์จได้ถึงประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วไฟมันก็หมด
ก็ประมาณนี้เนอะก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งรอบ
เออเพราะงั้นผมก็เลยมองว่าถ้าจะมองฟีเจอร์ power bank เนี่ยให้มองว่าเป็นกรณีฉุกเฉินดีกว่า
ตัวช่วยว่าแบบเผื่อเราจำเป็นจะต้องใช้โทรศัพท์ต่อจริงๆแต่แบบแบตหมดน่ะ
อ่า
ทำยังไงดีอะ
หรือว่าไม่ได้เอา power bank หลักไป หรือว่าอ่ะปกติไม่ค่อยหมดหรอก แต่ว่าพก Mobilelite อยู่เอาไว้แชร์ไฟล์ แล้วพอดีว่าเฮ้ยมันจะหมดแล้ว ก็ใช้ไอ้ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่สำรองในกรณีฉุกเฉินได้
ฉุกเฉินจริงๆเพราะบางทีมีก็ดีกว่าไม่มีถึงมันจะมีมาไม่เต็มแต่มันก็ดีกว่าไม่มีเลยซึ่งสำหรับก้าวแล้วถ้าก้าวอยู่ในสถานการณ์ที่แบตจะหมดอย่างเมื่อวานนี้มีไอ้นี่มาชาร์จได้
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก้าวก็ดีใจแล้วได้ถ่ายวิดีโอต่ออย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วอันนี้ก็คือในมุมหนึ่งของความฉุกเฉินเรียกว่าเป็นตัวช่วยทำให้เราไม่อับจนหนทางเออประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของ power bank
ใช่ เออ เพราะงั้นสรุปฟีเจอร์ทั้งหมดที่มันมีอยู่เนี่ยหลายข้อแล้วนะ
เราให้ทุกคนเนี่ยไปให้คำจำกัดความกันดีกว่า <laughs> เราจะเรียกมันว่าอะไรดีนะคะแล้วเราก็ส่งไปรษณียบัตรมาได้ที่ สามหนึ่งห้าทับสี่ ใช่ก็คือสรุปว่ามันสามารถที่จะอัพไฟล์ขึ้นอินเทอร์เน็ตได้เป็น backup ได้ดูวิดีโอได้เอาสายแลนมาเสียบใช้เน็ตได้แล้วก็เป็น power bank ห้าอย่างในหนึ่งตัวก็ถือว่ามันค่อนข้างจะหลากหลายความสามารถแล้วก็อเนกประสงค์ในระดับหนึ่งทีเดียว
อืม จนผมไม่รู้ว่า
จะเรียกมันว่าอะไรดี
ครับ
เราจึงขอเรียกมันว่า Kingston Mobilelite แล้วซึ่งใครรู้สึกว่าอะไรมันสำคัญก็ไปเรียกอันนั้นเอา
จบ
<laughs> ดีกว่า
อืม มันก็ช่วยงานเราได้หลากหลายนะ หลาย ๆ อย่าง
จริงๆก้าวว่าไปต่างประเทศพกไปตัวหนึ่งก็ก็ไม่น่าจะติดอะไรเนาะไปซะหน่อยอ่ะ
หนักไหม มาชั่งน้ำหนักดีกว่า ก็อยากรู้ว่าหนักไหม ขนาดนี้รู้อยู่แล้ว เทียบกับตัวพี่ก้าวนี่เล็กนิดเดียว แต่อยากรู้ว่าหนักหรือเปล่า เราก็ใช้วิธีแบบว่าโบราณโบราณเลยนะ ใช้เครื่องชั่ง ไม่ไม่ดูสปงสเปคละ อ่ะ เนี่ยขนาดมันก็เท่ากับ external hard disk แบบเนี้ย
หนากว่าหน่อยอ่ะ
หนากว่า เออ มาชั่งดีกว่า ผมก็กด on นะฮะ หนักเท่าไหร่กัน ร้อยเก้าสิบห้ากรัม
ร้อยเก้าสิบห้ากรัมเท่านั้น เบามากนะ ถือว่าเบามาก
ก็ถือว่าเบา ทำอะไรได้เยอะขนาดนี้ ก็ใส่กระเป๋าคุณมีกระเป๋ากล้องอยู่แล้วนี่ ตัวนี้ใส่เข้าไปตวง อืม
ก็เอาไปเป็นตัวช่วยในหลาย ๆ ด้าน เผื่อแบบขาดเหลืออะไรก็มีตัวนี้ช่วย อย่างแบบตังค์ไม่พออะไรเงี้ยตัวนี้ช่วยไม่ได้
เอาไปขาย
ก็จริง ๆ รุ่นเนี้ย Mobilelite นี่มันมีรุ่นที่แบบมี เอ่อ เรียกว่ามีพื้นที่ในตัว มี space ในตัว
มี storage
ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้ไปดูในเว็บเอาจำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ในเว็บมีขายอยู่ แบบมี
อ่า
storage กับแบบไม่มี ราคาก็จะต่างกันออกไป ก็ไปเลือกเอาที่คิดว่าตัวเองถนัดและได้ใช้ เราก็รู้จักกันแล้วเนอะตัว Kingston Mobilelite มันคืออะไร เคยอัพขึ้น Facebook ไปทีนึงก็ดูงงๆกัน <laughs> คราวนี้ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อืม
ก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะได้ใช้มันมากน้อยแค่ไหน ในสถานการณ์อะไรที่มันจะเป็นตัวช่วยเราได้ ก็ไปลองเลือกหาดูว่าเราเหมาะกับอะไรอาจจะเขาเรียกอะไรนะ มีมี storage หรือไม่มีก็ได้อะก็เลือกกันไปละกัน
มี storage ไหม
ตามนี้นะ ก็ฝากร้านดีกว่าคุณ
ครับ ถ้าเกิดอยากจะเป็นเจ้าของ Kingston Mobile Life ก็สามารถจะมาช้อปปิ้งกันได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟทูโก ดอท คอม สแลช ช็อป ที่เมนูอุปกรณ์เสริมไปลองเลือกดูว่าอะไรที่เหมาะกับเรา
ครับ ครับ
ถ้าใครอยากจะดูคลิปดีๆ เยอะๆ คลิปมีประโยชน์ คลิปสนุกสนุก คลิปไร้สาระ
คลิปขายของเยอะๆ
คลิป
เดี๋ยว
ไม่มีใครอยากดูคลิปขายของเยอะๆ คลิปไปเที่ยวใช่ไหมเห็นถามกันจังเลยนะว่าจะเมื่อไหร่จะไปเที่ยวอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าใครอยากจะดูอันนี้อีกเยอะๆ ก็ช่วยกันช้อปปิ้งเราอุดหนุนเรานะคะก็อย่า
พอแรงสนับสนุนนั้นเนี่ยมันส่งมาถึงทำให้เรามีตังค์เอาไปทำคลิป
ใช
อื่ม
นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟทูโก ดอท คอม สแลช ช็อป อีกรอบ
ครับ
ก็ไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะเอาอะไรมานำเสนออีก วันนี้ก็ไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย ไปปิด